สวัสดีครับ ผมกัน กันตพลแสงเรือง นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ มาจากโครงการ EDU แพ็กความรู้พร้อมสู้ทุกสนามสอบในส่วนวิชาของ TPAT 3 ครับ วิชา TPAT 3 คืออะไร วิชา TPAT 3 เป็นวิชาเกี่ยวกับความถนัดด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งนักเรียนสายวิทยาศาสตร์ที่มีความสนใจในคณะสายวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ จะต้องสอบและใช้คะแนนในส่วนนี้ครับ ซึ่งในส่วนของวิชา TPAT 3 จะประกอบไปด้วยข้อสอบ 5 part ด้วยกัน ก็คือ 1. part ตัวเลข 2. part มิติสัมพันธ์ 3. ด้านเชิงกลและฟิสิกส์ 4. ความคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ และ 5 ด้านสุดท้ายนะครับ คือด้านความสนใจข่าวสาร ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ครับ ซึ่งในวิชา TPAT 3 นะครับ จะใช้ความรู้ด้านการคำนวณคณิตศาสตร์ ความรู้ด้านฟิสิกส์ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์กายภาพ รวมไปถึงความรู้รอบตัวในการสอบ TPAT 3 ด้วยครับ ถ้าจะให้คะแนนความยากจาก 5 คะแนน จะให้คะแนนความยากอยู่ที่ 4.5 คะแนนเลยครับ ก็ขอเชิญชวนสำหรับน้องๆที่สนใจในการสอบ TPAT 3 โครงการ EDU แพ็กความรู้พร้อมสู้ทุกสนามสอบ ได้รวบรวมความรู้และแนวข้อสอบมาให้น้องๆ เตรียมตัวสำหรับการสู้กับ TPAT 3 ในสนามสอบจริง และกระซิบว่าจะมี Mock Test ด้วยนะ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย